ในคลิปที่ผ่านๆมาผมมีการกล่าวถึงความผิดฐานแจ้งความเท็จตามในแห่งประมวลกฎหมายอาญามาตรา 137 แต่ความผิดฐานแจ้งความเท็จมันไม่ได้มีแค่มาตราดังกล่าวมาตราเดียวนะ มันมีหลายอย่างมันมีความผิดฐานแจ้งความเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญามันน่าสนใจฟังนะว่าความผิดฐานนี้มีหลักการอะไรยังไงสวัสดีครับผมทนายต๋องวิทยาธรรมปัตย์ครับวันนี้ผมจะขออนุญาตแบ่งปันหลักกฎหมายอาญาภาค 2 ความผิดกล่าวถึงความผิดเกี่ยวกับการยุติธรรมกรณีฐานความผิดแจ้งความเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาตามในแห่งประมวลกฎหมายอาญามาตรา 172 โดยสังเขปครับขอยกหลักหนึ่งบทบัญญัติมาตรา 172 บัญญัติไว้เป็นสาระสำคัญว่าผู้ใดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาแก่พนักงานอัยการผู้ว่าคดีพนักงานสอบสวนหรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญา ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหายต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน2ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ขอยกเป็นหลักที่2วิเคราะห์มาจากคำพิพากษาฎีกาต่างๆนานานะครับศาลท่านก็วางหลักเอาไว้อย่างนี้นะครับว่าความผิดฐาน แจ้งความเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาตามมาตรา 172 นี้นะครับจะเป็นความผิดได้นะครับต้องเป็นการแจ้งเกี่ยวกับความผิดอาญา ถ้าอย่างอื่นจะไม่ผิดไม่เข้าองค์ประกอบ และ ต้องเป็นการกระทำโดยเจตนา ซึ่งมันมีเคสนะครับ บ่งบอกว่าการกระทำความผิดตามมาตรานี้ต้องกระทำโดยเจตนานะครับ คือต้องรู้ว่าข้อความที่แจ้งเป็นเท็จนะครับและหลักต่อมานะครับต้องเป็นการแจ้งต่อเจ้าพนักงานตามหลักที่1ที่ผมกล่าวนะครับก็มีเจ้าพนักงานอัยการผู้ว่าคดีพนักงานสอบสวนหรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญาแจ้งต่อเจ้าพนักงานทั่วๆไป นะครับในเรื่องทั่วๆไปที่ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับความผิดอาญานะครับผมจะเป็นความผิดตามมาตรา 137 อันนั้นเป็นบททั่วไปถ้าเป็นเท็จนะครับผมถ้าแจ้งเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาแก่เจ้าพนักงานดังกล่าวนะครับตามหลักที่1ที่ผมกล่าวและที่กล่าวเมื่อกี้นะครับจะเป็นความผิดตามมาตรา 172 นี้นี่ครับถ้าผิดตามมาตรา 172 ซึ่งเป็นบทเฉพาะแล้วศาลบอกว่าก็จะไม่เป็นความผิดตามบททั่วไปตามมาตรา 137 ดังกล่าวนะครับอันนี้ก็เราฟังกันเราก็จะได้เข้าใจว่าบทเฉพาะคืออะไรบททั่วไปคืออะไรนะครับมีเรื่องมีความกันเราก็ได้สู้ได้ว่านะครับว่ามันผิดบทเฉพาะแล้วนะนู่นนี่นั่นนะครับผม และหลักต่อมาที่ศาลท่านวางหลักเอาไว้อย่างนี้นะครับว่า ความผิดสำเร็จนะครับคือมีองค์ประกอบนอกก็คือมีผู้แจ้งเท็จเท็จเนื่องนะแล้วแต่นะครับผมแล้วก็ต้องมีองค์ประกอบในก็คือรู้ว่า ข้อความที่แจ้งนะครับเป็นเท็จนะครับ และก็ความผิดจะสำเร็จที่ศาลท่านวางใน case study ในคำพิพากษาฎีกาว่าความผิดสำเร็จทันทีเมื่อเจ้าพนักงานที่รับแจ้งก็คือเจ้าพนักงานดังกล่าวนะครับ ก็มี เจ้าพนักงานอัยการผู้ว่าคดีโน่นนี่นั่นนะครับ ที่กล่าวนะครับ รับทราบข้อความนั้นจะเป็นความผิดสำเร็จทันทีนะครับ และความผิดตามมาตรา 172 นี้ครับผมต้องเป็นการแจ้งในข้อสาระสำคัญในสิ่งที่แจ้งในองค์ประกอบความผิดนะครับ ถึงจะเป็นความผิด ตามมาตรา 172 นี้ด้วยนะครับผมและทรงคำพิพากษาฎีกาที่ผมวิเคราะห์มานะครับ ทรงที่จะให้เห็นภาพว่าผิดมาตรา 172 นี้ก็คือทรงจะเป็นลักษณะว่า รู้ว่ามีการกระทำความผิดอาญาขึ้น แต่แจ้งเท็จให้ผิดไปจากความจริง หรือแจ้งผิดไปนะครับ พูดง่ายๆคือว่าผิดความผิดเกิดขึ้นจริงนั่นแหละ แต่แจ้งผิดไปครับ มันมี case study ครับก็คือมันมีคนถูกฆ่าตาย คือผู้ที่แจ้งเท็จนะครับเขาก็เห็นผมสมมุตินะครับ เห็นกอเห็นขอร่วมกันฆ่าคนตาย แต่ไม่เห็นคอเลยนะครับ แต่เจ้าพนักงานตำรวจนะครับ ท่านก็ไปทำการสืบสวนสอบสวนตามหน้าที่ของท่านนะครับ ก็ไปแจ้งแก่เจ้าพนักงานดังกล่าวว่านะครับนี่เข้าองค์ประกอบมาตรา 172 นะครับว่า เห็นคอฆ่าผู้ตาย ยังไม่พอ ยังไปแจ้งยังให้การต่อเจ้าพนักงานสอบสวนอีกว่าเห็นคอร่วมกันฆ่าผู้ตายอีก อันนี้เขาก็จะผิดตามมาตรา 172 นี่นะครับผม แต่เคสนี้ครับเขาต้อง พิจารณาเพิ่มโทษ หรือว่าปรับบทตามมาตรา 174 วรรค 2นะครับ ก็คือแกล้งให้คนรับโทษหรือรับโทษหนักขึ้นนะครับ ในการแจ้งเท็จตามมาตรา 172 นี้นะครับ ขออนุญาตกล่าวแค่นี้ครับ ที่จริงมันมีหลายหลักการนะ มีอะไรก็ปรึกษาทนายหรือผู้รู้กฎหมายนะครับ จะได้ชัดเจนครับ สวัสดีครับ